ไอพี่ป๊อปไอเสื้อใหม่เลี้ยวภูสวยชิบหายเลยว่ะ
สวยจริงแบบใส่เดินเที่ยวได้ แต่นึกถึงภาพกูใส่กูก็ยังนึกว่ามันก็ไม่สวยสำหรับกู
พาโบไม่มาแล้วครับ น่าจะไม่มาแล้วล่ะครับดูแล้ว
มึงไปถามมันสิครับ
เขาอยู่ตรงนี้เขาแพ้ไม่มีตัวตนครับ
แล้วกูคืออะไรวิญญาณเหรอไอ้เหี้ย นี่คือด่านอะไรเดี๋ยวกูเบสเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหมี driver explosive
เลือกท่าชนะก่อน
โอ้โหมั่นใจขนาดนั้นหรือเปล่าพี่
มันต้องทำอะไรวะ
ก็ยิง RPG กับน่าจะรถนะพี่
เย้
โอ้โห
เฮ้ยผมยิง RPG
โบลิ่งเหรอโบลิ่งเหรอ
ใช่โบลิ่ง
ที่มันจะเป็นรถลงมา
อ๋อโบลิ่งโบลิ่ง
ไม่รู้
มันมีฝั่งซ้ายด้วยนะ มันมีสี่ทางเลยระวังมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮียมาแล้วมาแล้ว
ดูใน map ใน map ใน map
มาแล้วเกนัทเกนัทเกนัท
โอ้ยใครวะน่ะ
ดูใน map ดูใน map เอามันโดนหน่อย
หมดดิพี่ทศพี่ทศพี่ทศ
หมดเปล่าโอ้ยยิงไม่โดน
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนหนีไปก่อน
ขึ้นไปนู่นแล้วมันขึ้นไปนู่นแล้วขึ้นไปนู่นแล้วมันล่วงมาแล้วมันล่วง
แล้วเหลือสองคนเหลือสองคน
ไหนอยู่ไหนมองไม่เห็นใครเลยมองไม่เห็นใครเลยไหนอะไหนอะไหนอะ
นี่เหลือใครบ้างเนี่ย
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
เหลือ3-2เนี่ยตอนเนี้ย
มาแล้วมาแล้ว
ไหนอะไหนอะไหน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 
เหลือผมคนเดียวเหรอ
เฮียเฮียเฮียเกือบตาย
เนี่ยทางนั้นแหละทางนั้นที่ผมยิงอยู่เนี่ยยิงเข้าไปก่อนเลยเออผมยิงซ้ายผมยิงซ้ายเฮียยิงขวา
มาแล้วฝั่งซ้ายมาแล้ว
โดนไหมไม่โดน
อุ้ยรอด
เฮ้ยโอ้ยเฮีย
อุ้ย
ระวังระวัง
นั่นแหละยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อยเออยิงไปเรื่อย
เฮ้ยมาแล้วรถเปล่าเหรอเอารถเปล่าวิ่งมาระวัง
ไอ้เหี้ยรถไอ้วะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
อุ้ย
โอ้โหมา
อุ้ยเฮ้ย
แค่นั้นนี่ชอบขับรถเหยียบคนด้วยอ่ะเขาถนัดมากเลยเนี่ย
เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม
ไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยพี่โอ๊ตระวังนะอย่าลงไปนะตะกี้เฮียลงไปแล้วตายเลยนะเอาเฮียเอาให้ตาย
โอ้ยโอ้โหแม่งขับลง
โอ้โหม้วนม้วนมาม้วนมาม้วน
เชี่ยพี่โคตรปวดหัวเลย
หัวไร
เต้นดีใจรอไปเลยพี่ไม่ต้องยิง
เราชนะแล้วเราชนะแล้ว
เป็น loser ได้ไงวะ
ไปเว้ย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 
รถเปล่าลงไปก่อนเลยเดี๋ยวผมเอารถเปล่าลงมาจอดหน้าเหวก่อนนะแล้วปล่อยก็ค่อยๆปล่อยลงไป
เราปล่อยข้างในปล่อยข้างนอกดีเพชร
ถ้าปล่อยในก็ดีพี่จะได้มีลูกไปเลยอะไรครับเนี่ย
ไปไปเว้ย
ไปแล้วฮะมันบังคับลงทางนี้เหรอ
ใช่
ไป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 พร้อมกันพร้อมกัน
เฮ้ย
ระเบิดระเบิดระเบิดไหนไหนอยู่ไหนกันอุ้ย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 ยังไงกูเจอแล้วกูเจอแล้ว กูเจอแล้วกูเจอแล้ววันกู
เอาว่าเหลือคนเดียวแล้วพี่เหลือคนเดียวแล้ว
โทไม่ตายได้ไงวะ
โอ้ยจุกได้จุกยังได้พี่ได้แข็งแกร่งเรียบร้อย
รอรอรอไปพร้อมกันอ้าวชนะเลยเหรอ
โคตรไว
ปลาหมึกบดไปดิ
เดี๋ยวนะ แล้วคนอื่นหายไปไหน
เฮ้ยกูคิวหนึ่งนะ
เย็นโอ้พี่ป๊อปและคุณ
เฮ้ยยังไม่จบว่ะ
เฮ้ยเราลงพร้อมกันเราลงพร้อมกันนะลงพร้อมกันนะ
ไปแล้ว
ไปไปขวาไปขวาไป ไป
ไป โอ้แต่พี่
โดนเบรก
ไปเว้ยไปไปคนละฝั่งคนละฝั่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหไอ้สัตว์ชนกันเอง
กวาดไปเลยกวาดไปเลย
โดน
โอ้ย ไอ้เหี้ยรถติดลมไปจ้า
คิวสาม
รถติดแม่งอันตรายเฮีย
สวยงาม
โอ้โหไอ้แม็กมึงเปลี่ยนรถเถอะกูว่าอ่ะ ไอ้เหี้ยประตูไม่เหลือแล้วทางอีกฝั่งนึงอ่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ดีโอ
แม็กยอดแม็กไป แม็กเอาแม็กเอาผมระเบิดแม็กไป
ว่าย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 
นี่แม็กถอยลงว่ะ
เปล่าพี่มันจะไม่โดน
ก่อนเรื่องแผนมึงอ่ะ ไปแม็กไป แล้วมันถอยลงวะมันจะไม่หยุดใช่ไหม
มันจะไม่หยุดใช่พี่จริง
เนี่ยสูตรที่แล้วเอาโอ้โหคนท้ายหายแล้ว เอาดิเอาดิโอ้ยระวังแม็ก
ชนโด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 น
เราชนะเลยเราชนะเลย
ชนพี่วานคนสะใจเมื่อกี้
ว่าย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 
รอ
แม่งแบนมันทอมแอนเจอรี่เลยเมื่อกี้
มาแล้ว
เฮียโตซีรีฟู
โอ้โห
เฮียแม็กสบายใจแล้วตัด
โอ้โหทีมนู้นแม่งแกร่งว่ะ
ทีมนี้
เลยมีนาทศอยู่เราได้อยู่มีพี่ป๊อปนี่แหละพี่ป๊อปแบกได้
อ๋อ
เฮ้ยปืนนี่ปืน
ปืน
โอ้ย
โอ้ยบานเบอร์
นี่ มันมีปืนยิง
วานปุ๊
บอมด้วย
วานปุ๊บ
วาโตซิลิปูว่ะ
อ้าว
เหี้ย อุ้ย โตซิลิฟูโตซิลิฟู ป๊อปปองกูโดนไหมหื
โอ้ยใครโอ้โห
พี่โฟส
โตซิลิปูทำไมแต่งตัวผู้หญิงวะเหี้ย
แม็ก
โอ้ยพี่โตพี่โต พี่โต วิ่งใส่วิ่งใส่ตอนนี้โตแม่งสัตว์กูนึกว่าโดนโดไอ้เหี้ย
เอาโอ้
มาพี่แม็กแลกกัน
บัมโดนโดน
พีชีพเหรอพีชีพ
โอ้
นอนนอน
ป๊อบปองกูล
โอ้โหไอ้เหี้ย
พี่โต
ติ๊กแซกก็แล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยป๊อบปองกูล
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ยมัน
โอ้ยชนะ
คุณวิ่งเข้ามาทำไม
เหี้ยแพ้ได้ไงไอ้สัตว์วิ่งไปต่อยแล้วไอ้สัตว์ยิงไม่เป็น กูยิงไป5เลยเหรอวะสุดยอด
ตกใจฝีมือตัวเองเหรอ
ยิงไป5เลย แม่งฆ่า3ตาย19
ไอ้เหี้ยไม่มีมึงกูไม่รู้จะต้องใช้ชีวิตเป็นที่โหลอีกนานเท่าไหร่เลยนะ
ไอ้เหี้ยปั่นจักรยานอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยแล้วอาม่าไม่มีแรงปั่นด้วยสัตว์
ไม่มีแรงปั่น
เอ้ยเวลาปั่นจักรยานมันปั่นยังไงนะพี่ลืมว่ะ
กด X ย้ำๆ
X
เอาอีกแล้วนิ้วโป้งกูเตรียมลาโลกอีกแล้ว ก็สำเร็จค้างที่เปลี่ยนรถอ่ะ
ยังอีก
มาริโอคาร์ดปะเนี่ยเฮีย
เออเกมนี้พอได้เฮีย
โอ้โห
เฮ้ยใครชนกูวะเนี่ย
ไม่มีเบรก
ทีละสกิดทีละสกิด
ทีละ มาละสกิดพี่
โอ้พี่ป๊อปนี่ขับรถไปกี่เต่าเนี่ย
อ่ะไอ้พี่เขาวัดกันตอนเข้าเส้นชัยเฮียไม่ได้วัดตอนขับอยู่ คนรีบทำเฮียอะไรวันนายกยังต้องประชุมพรุ่งนี้เลยรีบทำเฮียอะไรวันนายกยังต้องประชุมพรุ่งนี้เลยแต่เรื่อง
ของจริงว่ะ
โอ้ก็มาดี
เฮ้ย
เคแมสผมมาแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ยปองกูลกูน็อกรอบแล้วพี่ป๊อปกูน็อกรอบมึงแล้วพี่
ไอ้เหี้ยน็อกรอบแสดงว่าคนต่อไปก็กูแล้วคนต่อไปก็กูแล้วรีบหนีก่อน
มีคนบอกแต่พี่ป๊อปยังไม่เคยถึงเส้นชัยนะครับแต่พี่ป๊อปยังไม่เคยถึงเส้นชัยนะครับ มึงบูลลี่พี่ป๊อปกันเหรอ
เฮ้ย กูว่าสุดท้ายละ ไอ้บอสแม่งไล่กูมาติดๆเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยเพชรกูน็อกรอบมึงแล้วว่ะ
เฮ้ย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 ผมไม่ยอม
โอ้โหแต่ว่า
พี่เจ็ดยังน็อกรอบพี่ป๊อปได้
โอ้ยเพชร ไอ้เหี้ยกูที่สองเลยไอ้เหี้ย
โทษครับโทษครับโทษครับ
โอ้ยเพชรแม่งเหี้ยจริงไอ้สัตว์
มีคนย้อนสอนนะครับ
โอ้โหที่สองเฉยเลยเพชรไอ้เหี้ย โอ้โคตรเหี้ยเลยสัตว์ ไอ้เหี้ย พี่ป๊อปแม่งร่วมกิจกรรมนี้เหี้ย
เน้นเข้ารวมไม่เน้นเข้ารอบครับ
โอ้ยพี่โทษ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 
ไอ้พี่ป๊อปถอยไปไหนถอยไปไหน โอ้ดิฟไอ้เหี้ยพี่ป๊อปดิฟว่ะพี่ป๊อปดิฟว่ะ
กูเบนเลย
ของมึงเพิ่งเป็นเหรอ
เฮ้ยดีเอฟเดี๋ยวดีเอฟเดี๋ยวดีเอฟ4 วิ
จบภาพสวยครับ
เฮ้ยพี่ป๊อปท่าสวย
เฮียกูบอกแล้วจบท่าสวยสัตว์
พี่ป๊อปครับถ้าวัดกันที่การเข้าเส้นชัยพี่ป๊อปยังไม่เคยเข้าเส้นชัยเลยนะครับ
ผมก็ยังครับ
ไปเว้ย
มา
สันเรส
มอไซค์ครับโอเค
เฮียไอ้ว่านแม่งซานเชส
ไอ้ด่านนี้นี่เองที่มันมีแหลมๆพุ่งมา
เดี๋ยวใครเอารถป๊อปมา
ใครรถป๊อป
ป๊อปนี่ป๊อปรถป๊อปมาเลย
ป๊อปเหรอป๊อปเหรอ
ป๊อปเหรอ
เอาบอใส่บ้านมา
โอ้ยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไงโดนแล้วโอ้ยงัดกูไปแล้วไอ้สัตว์ไปแล้ว
ต้องรอจังหวะต้องรอจังหวะ
ด่าแม่งโรคจิตสัตว์สัตว์โอ้ยโอ้ยกลับไปเลยกูกลับบ้านเลยกูกลับบ้านเลยไอ้เหี้ยแม็กกูกลับบ้านเลยสัตว์
ตายด้วยโอ้ยตายด้วยสับเป็นชิ้นเลย
โอ้โหอยากรู้ว่ามีใครไปหรือยัง
รอดแล้ว
มีนนนท์นำที่หนึ่งนนท์ที่หนึ่ง
อุ้ยว่านกุ๊ก
ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัตว์ไม่ได้แดกกูหรอก
อุ้ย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 อะไรเนี่ยอะไร
อีเอาผ่านแล้ว
อะไร
เดี๋ยวกลับมาได้กลับมาได้
ดาวเทียมมาทำไม
ไอ้หลุดกองล้อ
โอ้ว้าวได้ได้ได้
จะหลุดซะก่อน
ไอ้เหี้ยที่หนึ่งเฉยเลยที่หนึ่งเฉยเลยไปโอ้โหโอ้ยลอยไปเลยไอ้เหี้ยด่านไอ้เหี้ยลอยไปเลยสัตว์ใครเข้าที่หนึ่งไปแล้ววะ
กูจะผ่านอยู่แล้ว
เป็นเอ็นเข้าที่หนึ่งไปแล้วเหรอ
ยังเนี่ยผมเข้าแล้วเชี่ยเกมแรก
ไอ้
อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหเอาไอ้เหี้ยผ่านเฉย
งัด
ไอ้เหี้ยผ่านเฉยงดงามไอ้เหี้ยที่สองไอ้สัตว์งดงาม
ผ่านไงวะเนี่ยพี่ขับช้าๆหรือขับเร็วๆเนี่ยเอาจริง
ขับเร็วขับเร็วช้าไม่ได้เว้ย
เราต้องเปลี่ยนทางเรื่อยๆ
โยกโยกเหรอยกซ้ายยกขวา
ใช่ใช่
โยกไปอะพี่
เดี๋ยวก่อนพี่ป๊อปมึงลงไปขับที่สนามบินข้างล่างคนเดียวทำไม
โอ้ย
เฮียก็ทางขุขะไอ้เฮียไปตรงเฮียเลยต้องไปทางปกติ
แม่งบอกพี่ป๊อปแม่งคือจีเนียสกว่าพี่แม่งคิดต่างไอ้เหี้ยรถป๊อปดิฟด้วยจัดดิฟด้วยโดนัทด้วยเหี้ยโดนัทด้วย
อะไรวะเนี่ยโคตรยาก
ไม่เอาอะไรเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ต่อยพี่
ทีมเดทแมทว่ะ
เด้อมาเด็กทีมแข่งด้วย
กูอยู่ทีมเดียวพี่กู๊ดว่ะ
พี่ตู่มาไหมอ่ะมึงไม่ตามมึงคนที่อยู่ละไอ้เหี้ย
ด่านอะไรเนี่ย
ดันไหมครับ
สวัสดีครับเฟ่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ปืนสั้น
ปืนสั้นเหรอมาดิไปพี่กู๊ด
ไปดู
พี่กู๊ดไปพี่กู๊ด
เฮ้ย
โอ้ย
มีอ๋อมีดูดมีไฟดูดด้วย
โอ้พี่โต
อุ้ยตีด้วยพันท้าย
พันท้ายนรสิงห์น้ำจิ้มที่
อยู่หลังเรื่อยหมด
โอ้
หัวแตก
เฮียพี่แม็กผมยังไม่ทันทำอะไรเลยพี่
แต่พี่โจ๊ด
อุ้ยเดียว
วิ่งเข้ามาทำไม
อุ้ย พี่เคแนน
สวัสดีครับมิกสวัสดีครับท่านชีคมิก
ไอ้เหี้ย
โอ้ยยังไงเรา
นี่ไงล่ะโอ้ไอ้สัตว์
เติมลูกปืนอยู่นั่นไอ้สัตว์
นนอนนี่ไงนะนน
เอ๊ะ
นะนนนะนนนน
ทำไมผมไม่เคยตกดีๆเลยวะ
ไปมา
โอ้ยเฮีย
โอ้ยพี่ป๊อป
โอ้ยเย่เชยโดน
นะนนนะนะนนนะนนนน
โอ้
นะนนเรียบร้อยไป
เชย
สวัสดีครับมิก
เบ็ดไปตั้งพัน
ขอบคุณครับท่านซีมิกสั่งพายไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้กินครับ
สั่งพายพี่เพชรแล้วอย่าลืมกินยาถ่ายด้วยนะครับ
เอ้ยไม่ต้องกิน มีที่เป็นยาถ่ายอ่อน
ๆสวัสดี 700,000 คนดูทางช่องเลวันดอฟสกี้ด้วยนะครับ
ไอ้เหี้ยคนดูเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
700,000 คนบอกอ๋อช่องพี่โอ่งอ่านแชทไม่ทันเลยครับก็มัน 700,000 คนนะอ่านยังไงทันล่ะ
ตอนพี่โอ่งอ่านแชทไม่ทันเลยครับอ๋อไม่มีครับ ข้างๆกูใครวะเนี่ยโอ้พี่โต
โอ้โหเลือกรถไม่ทันพี่เกเลอร์
คันนี้สวยดีว่ะ ซื้อบ้างดีว่ะ
ว่ารถอะไรมาแข่งกับเขาวันนี้
โอ้โหแต่เริ่ม
โอ้
โห ยาว
อะไรกันวันนี้
หน้าอะไรกันวะน่ะ
ใครเริ่มก่อน
โอ้โห โอ้โห
ไอ้โอ่งไอ้เหี้ยโอ่งไอ้เหี้ยโอ่งไอ้เหี้ยโอ่งไอ้สัตว์โอ่งไอ้สัตว์จานหมาไอ้เหี้ย
โอ้ ขับรถไปขี่เต่าครับเนี่ย
โอ้ยนนโทษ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 
โอ้ โยน
นนโทษนนโทษโทษโทษ
อะไรกันครับเนี่ย
ใครหลุดโค้งเลยวะ
ไอ้โอ่งมึงพากูไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาแล้ว
แม่บอกไอ้เหี้ยโอ่งไอ้เหี้ย
โอ้โหเฮ้ยที่มันรถหรือแม่เหล็กว่าดูดถนนจังวะ
บอสขับไม่เอาตรงเลยเฮ้ยโอ้โหใครวะเนี่ย
บอส
โทษทีเพชรโทษทีพี่เอง
โอ้โหเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ใครอยู่ท้ายอะพี่
กูว่ามีคนเดียว
พี่เองพี่เอง
แต่ก็มันดีนะซัดยาวๆเลย พี่ป๊อปหนุ่มไว้พี่
โอ้สุดยอดโอ้สุดยอด
ข้างหน้าเอากันลงหน่อยข้างหน้าเอากันลงหน่อยมันทิ้งห่างกันไปแล้ว
เล่นไม่เอาเพื่อนเบื้องหลังเลยอะไรวะข้างหน้า
อยู่ที่6ครับตอนนี้
เฮีย
เฉยเลย
โอ้โหพี่ป๊อปท็อป
โอ้ยวัดกูโอ้โหอย่างเฮีย
พี่ป๊อปขับสวนเลยพี่
ไปดิเคนแนทไปดิ
พี่โต๊ดบ๊ายบาย
มึงก็ไป
โอ้ย ไอ้สวนมาเนี่ย
บักของเกม
อุ้ยปองคุณ ย้อนสอนโอ้ยโอ้โหเคลี
เฮ้ยพี่โอ๊ตเข้าที่3แล้วอ่ะ
โหดูป๊อปปองกูลซะก่อน
ได้เลยเคแนทได้เลย
ได้เลยชนมัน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 
ได้เลยเค
นี่มึงดูเขา
ยังไม่โดนอีกเหรอ
ไม่ถึง
ไอ้เหี้ย เกมเฮียนี่ลบทิ้งไปซะเลยนะพวกมึงนะ
มาเลยมาแล้วนะฮาร์ดเบรกคิดผมมาแล้วนะ72
สูสีสูสีตีคู่ลูคี้พี่
สูสีที่เป็นตลกคาเฟ่เก่าป่ะครับ
น้ำมันชูสี
พี่ก็อย่าไปแก้มันมากมันได้ใจพี่ ทีมเรามันสตรองว่ะพี่ต้องเบส
ไปดิ
โคตรทุเรศมาก
โอ้โหเฮ้ย
เหมือนคนหนักว่ะ
กินผมไหม
เฮ้ยมีเจ็ตด้วยมีเจ็ตด้วย
เอากูไปเจ็ตดิเราเฮียอะไรล่ะ เจ็ตโดเจ็ตโดเจ็ตโดแมน
มากลัวลำใหญ่มาแล้วไอ้สัตว์มา
เฮียโอ๊ต
มา ใครไอ้สัตว์ใครวิ่งตรงนี้ใครเหยียบแม่งเลยเหยียบถนนไอ้สัตว์เหยียบถนน
อะไรวะเนี่ยพี่
ไอสัตว์กับเครื่องบินชนตายเอง
คืออะไร
อุ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ย
เหยียบบ้านกูไอ้สัตว์
ไอ้แม่งรู้พี่
ฟัน
พวกมึงแม่งมีปมไอ้สัตว์
โอ้ยเฮียใครวิ่งตัดหน้ากูโอ้โหแล้วกูยิงระเบิดโดนตัวเองตายเฮียว่าไอ้สัตว์ ไอ้เฮียโคตรเฮียซิทคอมเฮีย พี่โต
นัดโทษเรียบร้อยไป ผมลงยิง
โตสิ เจอตบด้วยด้ามปืน จะโดนโต
โอ้
แม็กไม่ตายวะ
ไปบอสไป
นน
เชี่ย ไม่โดน
พี่โต
ไปดีมาก
หวานหวาน
หวานหวานว่ะ
หวานจัด
ไม่ได้ทำอะไร
พูดคำเมื่อวานอีกครั้งนึงว่าครูเข้าใจแล้วทำไมคุณถึงลดเกมเฮียนี้ทิ้ง
ไป
ความยุติธรรมอยู่ตรงไหนเนี่ย
อีกแล้ว 5-3อีกแล้ว
สี่ดิอ๋อมึงไม่นับพี่ป๊อปเหรอนน
ไม่มันขึ้นหน้าจอผมแค่3เอง
ไอ้เหี้ยใจมึงแม่งสุดยอดว่ะ
อืม
ไปยืมเป๋าเรา ยืมเป๋ายืมเป๋า
กระเป๋ายกก
โอ้ยต่อยก่อนเลยต่อยก่อนเลยสัตว์ต่อยก่อนเลยนะนนท์นี่ไงไอ้เหี้ยต่อยก่อนเลยสัตว์กูไม่ส่งกระเป๋าแล้วไอ้เหี้ย เอาดิเออเอาดิเอาดิเอาดิ กระทืบซ้ำด้วยสัตว์นี่กระทืบซ้ำด้วย
อี
ปองกูลกระทืบซ้ำด้วยกระทืบซ้ำด้วย
แล้วกูไปต่อยใครวะน่ะ
พี่โตมึง
ไอ้บอสเอากระเป๋าไปส่งกระเป๋าเข้าโกไอ้สัตว์
มาไปไหน มาไปไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าลุมอุ้ยเดี๋ยวต่อยกูล่วงเลยสัตว์ โค้ดนี่โค้ด ย่ำหน้ากระทืบซ้ำ
โอ้ยย้อนโอ้โห
อุ้ยอย่าลุมอย่าลุมมาอย่าลุมมาลูกนี่อย่าลุมมาลูก
นี่ไง
เหี้ยใส่แม่งเลย
อุ้ย
ตายแล้วดิ
เฮ้ยมีชาวบ้านมาช่วยแล้วพี่ โอ้ยเท่ชาวเน็ตมาช่วย
ข่าวชาวบ้านช่วย ข่าว
ชาวบ้านมาครับ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ชาวเน็ตมาเพียบเลยพี่
เขาต่อยกันแล้วครับเจ้านาย
ช่วงนี้ชี้แน่
โอ้ยพี่เพชรเต้โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหพี่ป๊อปอะไรวะเนี่ย
ป๊อปไม่ใส่ซ้ำด้วยหรอ
โอ้โหเหี้ยสามคนลุม เลย
ปองกูลปองกูลพี่โตโอ้โหพี่โตหัวทิ่ม
งานสัตว์
ปองกูล
หยงชุนเจอหยงชุนเข้าไป
เฮ้ยแม่แล้วคุณอึดจังวะ นี่ไงนะโดนสัตว์วันพันแมน
เข้าแล้วนะจบแล้วนะ
เข้าประตูไปเลยเข้าประตูไปเลย
แพ้แล้วเออ
ไอ้บอส MVP ตลอดเลยวะ
หมดแล้วนี่
เหลืออีกด่านเหลืออีกด่านพี่
อ๋อด่านสุดท้ายเฮ้ยด่านนี้กู DNF ได้เพราะกูห่างไอ้บอส15แต้ม
เย็ดได้
เย็ดโดรถบัมเหรอ
ใช่พี่ด่านนี้แหละ
โคตรชอบโคตรชอบ
ที่เวลามันหมดอะ
ซูโม่ซูโม่
ไอ้ฝั่งนู้นเป็นทีมประจำเหรอ
ไปเว้ย
ลาเฟอร์รารี่
ไปแล้ว
เหลี่ยม
โอ้ โตซิลิฟูชนเบียเลยนะ
รถที่ป๊อปแม่งงัดได้ป่ะพี่
ไป
อยู่ตรงไหนวะ
ไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปดิ
สวัสดีโนเกียอันนี้แอดมินนี่หว่า
เฮียพี่ทศรอดได้ไงวะ
พี่ GAMER เคยกู
ไอ้สัตว์ มันเป็นรู
ไปเลยไปเลย
เป็นไงบ้างคะตอนนี้เดี๋ยวเจ๊เข้าไป
โอ้ยเฮีย
โอ้ยไม่ทัน
อีกรอบปะวะ
ใช่อีกรอบหนึ่ง
เอ้ยมีอีกรอบว่ะ
ไป
รอบนี้กูจะไม่ตายเร็วนะไอ้สัตว์
พี่มาร์คช่วยมาเหรอครับวันนี้พี่มาร์คไม่มาครับ
ให้พี่องค์ตอบสิครับ
มาร์คไม่มาครับ ไอ้โอ่งไม่ตอบเราแล้วตอนนี้
โอ้เงียบเลย
เงียบเลย
นุ่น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 อย่าชนกันเอง เดี๋ยวถ้าชนก็ชนแบบนี้เดี๋ยวชนให้ดูชนแบบนี้
เฮ้ยเอ้าพี่โต
ไปแล้วพี่โต
เอาพี่โตตายเฉย
ไปก่อนแล้ว
พี่โตรีบเหรอ
ไปต่อไปต่อไปต่อ
ไอโอ๊ตไอสัตว์ นี่ไงล่ะ
โอ้ใครวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
พี่ป๊อปตัวพี่ป๊อป
ใครวะพี่
ร้อยพี่เอง พี่ขอโทษ
โอ้ ย
เฮียไม่ทันไอ้สัตว์
เวรกรรม
สมหน้าไอ้สัตว์
พี่ทศเหลือพี่ทศคนเดียวเหลือพี่ทศคนเดียว นี่ไงเราพี่ทศพี่ทศพี่ทศไปไหนพี่เดี๋ยวเสียสละเอง
โอ้ยแม่
แม่งเอ้ย
พี่โน้ตทันปะ
ยังไง
มาแข่งกับพี่ทศแล้วล่ะ
โอ้โหแม็กแม็กแม็กให้เขาวิ่งไปก่อนแล้วเราค่อยเสยดาบ ระวังระวังแม็กระวังเขาชน
แน่มีจิ้ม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 
เกเรเกเร
มาลุ้นกันวงเล็กเลย
เฮียทันไหม ทันไหม
ไปแล้วพี่ทศไปแล้ว แม็ก
โอ้ยเกเรสัตว์ เกเรสัตว์
เฮ้ยโห
ดันตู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 ไป
ดันอยู่พี่ดันอยู่
เอาแล้วเอาแล้วไปอันต่อไปแล้วไปอันต่อไปแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้อะไรเนี่ย ถอยลงไปเอง
เดี๋ยวที่หนึ่งครับวันนี้ทุกคน
อาม่าครองแชมป์อีกครับ
ไอชี้อาม่าที่หนึ่งว่ะโทษทีเวล23ของจริงว่ะ มีอะไรโทรหาม่านะมีอะไรโทรหาม่านะ
เชี่ย